มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน 2018 ปี 2018 หนังสือพวกนี้ลงวันที่ต่างกัน แต่ก็เป็นปี 2018 เหมือนกันเนี่ย ถ้าฉันไม่ได้กำลังฝันอยู่จริงๆแล้วก็ ถ้างั้นเราต้องซื้อเล่มนี้ เล่มนี้ แล้วก็เล่มนี้ด้วย หวังจือเฉินอ๋อเร็วเข้า รีบต่อยฉันก่อนที่จะ เอ๋อยู่ๆก็อยากโดนต่อยงั้นเหรอเพื่อไอหมอนี่ ฉันยังพูดไม่จบเลย ต่อยเจ็บชิบหายเลยไฟ ขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรครับ อ๋อเว่ยหยุน เว่ยหยุนเว่ยหยุนใช่ไหม ครับ นายคือเว่ยหยุนจริงๆใช่ไหมเว่ยหยุนเพิ่งจะได้รับบาดเจ็บนี่ ตอนนี้นายโอเคหรือยัง เจ็บตรงไหนไหม แผลบนหน้าก็หายไปแล้วเนี่ย พวกเราเคยเจอกันมาก่อนงั้นเหรอครับ ฮะอะไรนะทำอะไรของนายเนี่ย ขอโทษนะครับ เจ้าโง่นี่เพิ่งจะงีบหลับมา ยังตื่นไม่เต็มที่นะครับ เขาถามฉันว่าเราเคยเจอกันมาก่อนเหรอครับ งั้นเหรอ ตั้งสติได้แล้วนะหยุดทำตัวบ้าๆสักทีสิ ฉันโคตรจะมีสติเลยไฟ ถ้านี่เป็นปี 2018 จริงๆแล้วก็ งั้นก็คงเป็นตอนที่ฉันยังไม่รู้จักเว่ยหยุนสินะอ๋อ พอมองใกล้ๆแล้วนายคือหนุ่มหล่อในห้องของเรานี่นะ นายรู้จักฉันด้วยเหรอ เขาคือคนที่หล่อๆ มักจะอยู่คนเดียวตอนฝึกค่ายทหารบ่อยๆไง เขาชื่อว่าหยุนน่ะ จริงด้วย วันนี้เพิ่งวันที่ 7 กันยา ฝึกทหารเพิ่งจะจบไป1 อาทิตย์นี่นะ เราเป็นเพื่อนร่วมห้องกันแท้ๆ แต่นายกลับไม่รู้จักเราเนี่ยนะ ขอโทษนะ ฉันคงตื่นไม่ได้เต็มที่ ยังไม่ได้สตินะ ไม่เป็นไร ฮะเธอเองก็เรียนที่นี่เหรอเนี่ย สุดท้ายก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลย ฉันนั่งหาข่าวหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แต่ก็ลงวันที่เป็นปี 2018 ทั้งหมดเลย ดูเหมือนว่าฉันจะย้อนเวลากลับมาจริงๆสินะ งั้นก็หมายความว่าเรียน 3 ปียังไม่พอ ตอนนี้จะให้ฉันเรียนเพิ่มอีก 3 ปีเนี่ยนะ อุตส่าห์สอบเข้ามหาลัยด้วยความยากลำบาก ในที่สุดก็จะได้ปลดปล่อยแท้ๆ ฉันไปทำบาปทำชั่วอะไรมาหรือไง ทำไมพระเจ้าถึงทำกับฉันแบบนี้อ่ะยังมีโต๊ะเดียวเหลืออยู่พอดีฮะ โชคดีชะมัด คิดถูกแล้วที่มาถึงห้องเรียนก่อนเวลา ฉันต้องเรียนใหม่เลยนะเว้ยจะดีใจเพื่อ ตอนนี้ก็ยืนยันได้แล้วว่าฉันย้อนเวลากลับมาจริงๆ หมายความว่าเว่ยหยุนถูกรถชนคืนนั้นก็ เป็นเรื่องจริงนะสิ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก จนยากที่จะให้คนคนหนึ่งยอมรับความจริงที่ว่าเขาย้อนเวลากลับไปเมื่อ3 ปีก่อน ขอโทษนะ ที่ข้างหลังนายมีใครนั่งไหม ไม่มีนะ นายก็คือ คนเมื่อวานนี่นะ เว่ยหยุน จริงสิ ตอนปีแรกของมัธยมปลาย เว่ยหยุนกับฉันค่อยๆสนิทกัน เพราะว่าฉันนั่งอยู่ข้างหน้าเขา เราเป็นเพื่อนสนิทเป็นคู่หูกันมา3 ปี แต่จริงๆแล้วเว่ยหยุนชอบฉัน และสารภาพรักกับฉัน แต่ตอนนี้ อยู่ๆฉันก็ย้อนเวลากลับมาในตอนที่เรายังไม่รู้จักกันเลย ฉันหลินยูตงนะ ตอนนี้ฉันเป็นแค่คนแปลกหน้าสำหรับเขา อย่างน้อย ตอนนี้เว่ยหยุนก็ยังไม่ประสบอุบัติเหตุเขายังปลอดภัยดี ใช่แล้ว อุบัติเหตุนั่นนะถ้าตอนนั้นฉันไม่ปฏิเสธเขาไป ถ้าตอนนั้นฉันไม่วิ่งหนีเว่ยหยุน เขาก็คงไม่ต้องไล่ตามฉัน อุบัติเหตุก็คงไม่เกิดขึ้น ฉันเป็นคนทำร้ายเว่ยหยุน ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ฉันขอโทษนะเว่ยหยุน ฉันขอโทษนะเว่ยหยุน นายพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เหรอ ไม่เป็นไร ฉันไม่ถือสาหรอกเว่ยหยุนไม่มีความทรงจำของช่วงเวลาในอนาคตอีกต่อไปแล้ว งั้นตอนนี้ฉันจะมาขอโทษเพื่ออะไรล่ะ เจ้าบ้านี่มาเร็วชะมัดเลยนะ ไม่โทรเรียกฉันเลยอ๋อ นายคนเมื่อคืนนี่นะ เว่ยอะไรนะ ฉินเว่ยหยุนนะ อ๋อใช่ฉินเว่ยหยุนฉันชื่อจือเฉินนะ หรือเรียกฉันว่าหวังจือก็ได้นะ <laughs> เอาล่ะ จะเข้าเนื้อหาแล้วนะครับ เปิดหนังสือด้วยครับ หลังจากย้อนเวลากลับมา ดูเหมือนจะมีแค่ฉันที่ยังมีความทรงจำเหลืออยู่นะ ฉันคิดว่ามันต้องมีเหตุผลพิเศษที่ทำให้ฉันย้อนเวลากลับมาสิ ส่วนใหญ่ในนิยายหรือละคร จุดประสงค์ของการย้อนเวลาก็เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ไม่ก็เปลี่ยนชะตาชีวิตให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งได้พบกับรักแท้ หรือว่าช่วยคนรัก งั้นทำไมฉันถึงย้อนเวลากลับมาล่ะอะแล้วฉันจะต้องทำยังไงต่อจากนี้ล่ะเนี่ย จริงสิเว่ยหยุน ขอบคุณนะ ถ้าเป็นตอนนี้เราอาจหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเว่ยหยุนได้ อุบัติเหตุยังอีกตั้ง3 ปีต่อจากนี้ ถึงตอนนั้น ถ้าฉันทำให้เว่ยหยุนอยู่ห่างจากที่เกิดอุบัติเหตุก็จะเลี่ยงอุบัติเหตุได้ใช่ไหม แถวแรกโต๊ะที่3นะหลินยูตง หลังห้องเรียนมันมีอะไรดีขนาดนั้นเลยเหรอ เกือบลืมไปเลยว่ายังอยู่ในห้องเรียนอยู่ เป็นอะไรไปอีกอะนายดูเศร้าๆ แล้วก็ฟุ้งซ่านตั้งแต่อยู่ในห้องเรียนแล้วนะ หวังจือเฉิน ฉันรู้จักเจ้าโง่นี่ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน ฉันควรบอกเขาดีไหมว่าตัวเองได้ย้อนเวลากลับมา เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ฉันก็ควรบอกเขาเอาไว้ก่อนดีกว่า เจ้าชาย ถ้านายได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อ3 ปีก่อน นายคิดว่ามีอะไรที่นายต้องทำไหมหรอย้อนเวลาเหรอ ไม่รู้สิ ต้องทำอะไรงั้นเหรอ แต่ถ้าฉันย้อนเวลาได้จริงๆ แล้วก็คงต้องไหลตามน้ำไปก่อน และตอนที่ได้โอกาสแก้ไขสิ่งที่ฉันทำผิดพลาดไป ก็คงหาทางเปลี่ยนมันนะ ก็ดูมีเหตุผลอยู่นะ ทำไมนายถึงถามล่ะ ไปอ่านคำถามจิตวิทยาอะไรมาอีกหรือไง งั้น ถ้านายย้อนเวลาไป นายอยากจะทำอะไร ไม่รู้สิ ก็คงต้องไหลตามน้ำไปก่อนละมั้ง เดี๋ยวนะ ไหลตามน้ำ ถ้าฉันไหลตามน้ำไป อนาคตเว่ยหยุนจะไม่มาชอบฉันอีกหรือไง จะว่าไปแล้วเว่ยหยุนชอบฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ฉันไปทำอะไรให้เขาสนใจงั้นเหรอ ตอนนี้ฉันแค่ต้องไหลตามน้ำไปก่อน ไหลตามน้ำ นั่งเป็นคู่แล้วก็ช่วยกันคิดนะ แถวแรกคู่กับคนที่นั่งข้างหลังก็ได้ครับ เดี๋ยวครูจะสุ่มถามนะ ฉันสอบผ่านมหาลัยแล้วนะ คำถามแค่นี้จิ๊บจอยมาก ไม่แน่ครั้งนี้ฉันอาจจะได้เต็ม180แล้วก็กลายเป็นนักเรียนดีเด่นเลยก็ได้นะ ยูตงมาช่วยกันคิดดีไหม แค่ต้องไหลตามน้ำ อ๋อ โอเค นายรู้วิธีทำข้อนี้ไหม เท่าที่ดูแล้วก็เป็นคำถามง่ายๆอยู่นะ ถึงจะย้อนเวลากลับมาแล้วก็เถอะ แต่ว่าเว่ยหยุนเพิ่งจะสารภาพรักฉันไปเมื่อวานเองนะ อ๋อ คำตอบกับวิธีคิดของฉันเหมือนนายเลย งั้นถ้าครูเรียกถามเรา ก็ตอบตามที่วิธีคิดนี้นะ โอเค ฉันไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย ปกติแล้วเว่ยหยุนหล่อขนาดนี้เลยเหรอ เว่ยหยุนหล่อจริงๆนะเนี่ย ฉันบอกนายแล้วไงยูตงว่านายน่ะจ้องเว่ยหยุนไม่วางตาตั้งแต่ในห้องเรียนแล้ว มองแล้วมันได้อะไรขึ้นมาเหรอ อย่ามาพูดมั่วๆนะเฮ้ย ฉันไม่ได้จ้องเขาสักหน่อย เป็นอะไรของนายอะช่วงนี้ทำตัวแปลกๆนะ นี่ก็หลายวันแล้วตั้งแต่ฉันย้อนเวลา และฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ทำไมเว่ยหยุนถึงชอบฉันล่ะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้คุยอะไรกันมาก บางทีในอนาคตอาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้เขาหันมาชอบฉันงั้นเหรอ ดื่มสิ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะเหรอ นานแค่ไหนแล้วนะที่ฉันกับเว่ยหยุนไม่ได้พูดขอบคุณกันแบบนี้ เพราะตอนที่เราสนิทกัน เราก็ช่วยเหลือกันเป็นนิสัยแบบไม่ต้องมีคำว่าขอบคุณ ยูตงนายยังจะดื่มอีกไหม ไม่ละ นายดื่มเถอะ ใกล้เกินไปแล้ว รู้สึกว่าปกติฉันกับเว่ยหยุนก็ใกล้ชิดกันมากเลยนะ ไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย หรือที่เว่ยหยุนชอบฉัน เป็นเพราะว่าเราสนิทกันมากเกินไปกันแน่นะ พวกนายมีคนที่ชอบปะ ทำไมถึงถามแบบเนี้ย เป็นอะไรของนายเนี่ย ยูตงเปิดเรียนมาก็แอบชอบผู้หญิงแล้วเหรอ ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว ทำไมนายทำตัวแปลกๆ เพราะว่านายแอบชอบใครลับหลังฉันอยู่ใช่ไหม พูดอะไรกันเนี่ย ฉันแค่ถามเองนะ ทำไมต้องเสียงดังด้วยเล่า ยูตงนายนั่นแหละที่ตะโกนเสียงดังที่สุดนะ หยุดแหกปากสักทีสิ โชคดีที่เว่ยหยุนไม่ได้อยู่ในห้องเรียน ไม่สิ ถึงเว่ยหยุนจะได้ยินก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ เขาก็ไม่ได้ชอบฉันแล้วนี่นะ ไม่สิ ต่อให้เขาจะชอบฉันแล้วได้ยินก็ไม่เห็นจะสำคัญอะไรตรงไหนเลย ฉันไม่เคยชอบใครมาก่อนก็เลยสงสัยว่ามันรู้สึกยังไง นั่นก็จริงฮะ นอกจากนายจะไม่ป๊อปแล้ว ยังไม่เคยมีใครชอบนายด้วยนี่ใช่ไหมหุบปากนะ ตอนที่เรียนอยู่ม.ต้น ฉันแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งแต่เธอดันไปชอบพี่ชายของฉันซะได้ เฮ้อเฮ้ย เอาจริงดิ แล้วทำไมนายถึงชอบเธอ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นรักแรกพบละมั้ง ขี้โม้วะพวกนายคุยเรื่องอะไรกันนะ รักแรกพบเหรอ เล่าให้ฉันฟังบ้างสิ อยากรู้เหมือนกันนะ เปล่านี่ ไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะ รักแรกพบงั้นเหรอ บางทีว่าหยุน bye bye เจอกันพรุ่งนี้นะ คงจะไม่ได้ชอบฉันตั้งแต่แรกพบใช่ไหมว่าหยุน bye bye นะ bye รู้สึกว่าว่าหยุนปฏิบัติกับฉันเหมือนเพื่อนร่วมห้องคนอื่นเลยนะ เจอกันพรุ่งนี้นะ เออ แล้วเจอกัน เหมือนเดิมอะเราไม่ได้สนิทกัน เจ็บจังฮะ